สมาคมกีฬาสิ่งกีดขวางแห่งประเทศฟิลิปปินส์ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ฝึกซ้อมกีฬาสิ่งกีดขวางให้กับสมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อการฝึกซ้อมที่ถูกต้องและปลอดภัยครับ พลเรือเอกสุพจน์สุดประเสริฐอุปนายกสมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทยผู้แทนนายกสมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการรับมอบอุปกรณ์ฝึกซ้อมกีฬาสิ่งกีดขวางจากสหพันธ์กีฬาสิ่งกีดขวางภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกและสหพันธ์กีฬาสิ่งกีดขวางประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยมี President อัลเบโต ซี อากราภายใต้สหพันธ์สิ่งกีดขวางนานาชาติมีกรรมการบริหารสมาคมและผู้แทนจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือร่วมในพิธีครับ ภายหลังจากการส่งมอบมีการสาธิตเพื่อให้สามารถใช้อุปกรณ์ฝึกซ้อมได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการจังหวัดชลบุรีโดยนักกีฬาจากประเทศฟิลิปปินส์ได้ทดลองใช้โดยนักกีฬาไทยจะได้สามารถใช้อุปกรณ์ดังกล่าวอย่างถูกต้องปลอดภัยและสามารถเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสิ่งกีดขวางที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการรับรองทางนี้ทางสมาคมกีฬาสิ่งกีดขวางแห่งประเทศฟิลิปปินส์จะจัดการอบรมให้กับผู้ฝึกสอนและนักกีฬาที่มีความสนใจในการฝึกซ้อมกีฬาสิ่งกีดขวางประกอบด้วย 8 เครื่องกีดขวางอาทิกำแพงสูง 6 ฟุตกำแพงลอดใต้กำแพงผ่านช่องกลางกำแพงขวางราวลิงห่วงหมุนแล้วก็ดันพื้นเป็นต้นครับ